สวัสดีครับพี่น้องมา ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกนำกันนะครับพี่น้อง อันนี้ข้าวปุ้นบ่ได้บ่ได้ใส่น้ำร้อนอีกเที่ยนึงเนาะ เส้นก็เลยสิเป็นแบบขะยงขะแยงอยู่ พริกป่นพี่น้องพี่น้อง พริกป่น มักเผ็ด ป่น ก็ ใส่ปลาแดกปลาแดก ปลาแดกไม่เหรียญนะพี่น้อง มีเหรียญฝาขาวคือเดอะเบสแหละมีเหรียญ กินนวงคักพี่น้องเอ้ย นวงนวงนวง นาวบีบมะนาวใส่ก่อน ช่วงนี้มะนาวหลายพี่น้อง น้ำเพิ่นมะนาว สองหน่วย อันนี้บ่ได้ใส่อัน น้ำร้อนนะพี่น้องมันเส้นมันก็เลยจับกันอยู่ นี่ครับ เส้นจับกันเป็นก้อนเลย ข้าวปุ้นเส้นน้อย นะครับ คือบ่พี่น้อง ชิมเบิ่ง แซ่บ เป็น ปลาแดกเนาะ เขาเจ้าปรุงปรุง <coughs> ปรุงนัวแล้ว ใส่แต่น้ำใส่แต่บักพริกเข้าไป แซ่บเลย สิกับบีบบักนาวนั่นแหละครับ ผักขาพี่น้อง ออกเงา ผักขาแซ่บๆจริงกับผักขา นัวมาก ฝนตกเลยครับ ฝนตก ตกลินลิน นุ่ง เที่ยงบ่ายแล้วเนาะพี่น้องเลยยังกินวะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ได้กินหยัง น้ำมันนี่นะ ไก่ย่าง ไก่ย่างหยุดเนาะครับมื้อนี้ หยุดเซาเมื่อยจักมื้อก่อน ผักคะกำลังสิยอดโป่งพี่น้อง โป่งพร้อมกันอ้วนๆเลย ลงมาแดดออกมาอีกแล้ว พี่น้องได้ยินเขาเจ้าว่า เห็ดออกอีกแล้วไหม มื้ออื่นว่าสิไปเก็บเห็ดแล้วเนาะ หมูเหนียว ไปกินมาเผ็ดพี่น้อง อืมก็ข้าวปุ้น ตำบักหุ่ง ทอดใส่ไข่ ก็แซ่บนะครับ ผักคะ อืม แซ่บ มันกลิ่นแฮงอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันแซ่บ กลิ่นฉุนอยู่ ผักคะ อืม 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 ไปขึ้นมาเผ็ดไปหน่อย อิ่มพี่น้อง อืม ได้แล้วพี่น้อง นำหาได้สามสีพี่น้องได้บ่ครบซ้ำ คลิปนี้จังไดก็ฝากรับชม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก่าคือเดิมนี้นะครับพี่น้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ